สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันอีกแล้วนะครับผมคัดสรรมาให้ชมกันทุกวันนะครับ คลิปนี้เป็นที่ดินสวยๆนะครับถมสูงกว่าถนนนะครับ ติดถนนถึง2ด้านเลยนะครับ ราคาเพียง 650,000 บาทเท่านั้นเองครับผมที่ดินเนื้อที่1ไร่1งานนะครับ พิกัดที่ดินอยู่อ่าวน้อยนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เจ้าของใจขออภัยนะครับผมเจ้าของขายเองด้วยนะครับ แปลงนี้นะครับผมมีเพื่อนบ้านนะครับ น้ำไฟมีแน่นอนนะครับผมไม่เปี่ยวไม่ต้องกลัวเหงาครับ บรรยากาศดีเป็นธรรมชาติสุดๆเลยนะครับ การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับผมติดกับถนนลาดยางเลยนะครับ ติดถนนเส้นหลักเลยนะครับ ถนนดีนะครับผมขับขี่ง่ายสบายนะครับเดินทางสะดวก เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถสายตรงถึงเจ้าของได้เลยครับผม เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ไม่ได้นั่งจริงๆนะ